กินแล้วก็ล้าง ล้างถ้วยชามรอลูก ลูกตื่นมาก็จะได้กินเลยครับคุณผู้ชม เออ นี่ล่ะ เป็นพ่อเป็นแม่เขามันธรรมดาเนาะ ตื่นมาก็ต้องล้างถ้วยล้างชาม นี่แหละรักลูก <coughs> รักให้มันถูกทาง
ลูก
กินแล้วก็ล้างครับคุณผู้ชม นี่แหละชีวิต ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ สิดีสิชั่วกับลูกเจ้าของครับเฮ็ดจั่งใด เว้าบ่ได้เฮาเลี้ยงมาเขามา คันบ่เบิ่งคันบ่ให้เขาเลยชาวบ้านก็สิเว้าพื้นเฮาอีกแม่นบ่น่ะนึก
ให้เว้าไปมันอันมันเมื่อยมันเศร้าเองดอก
เออ ให้เว้าไป เมื่อยเซาเองดอกเนาะ
มันเมื่อยมันเศร้าเองดอก
แม่นอยู่
มันก็บ่เกินเฮาเฮาก็บ่เกินมัน
ครับแม่นต่างคนต่างอยู่ไปเนาะกินแซ่บ
เออ
ตื่นมาก็
ฟังฟังแล้วก็ปัดออกหูจากหู
กิน แม่นฟังแล้วก็ปัดออก บ้านข้างๆเขาให้กำลังใจกันนะครับ
ให้กำลังใจไป
บ้านข้างๆให้กำลังใจกัน นี่แหละคนเราอยู่ด้วยให้กำลังใจซึ่ง
มันดีหมดทุกคนเพิ่งกันบ่ได้ดอก
ครับ
มันต้องมีชั่วแน่ดีแน่
ให้ดูบ้านข้างๆ
เออ
ให้กำลังใจกัน สิ่งสำคัญคือกำลังใจ
แม่กำลังใจ
ลูกบ่ให้กำลังใจก็สร้าง
อืม
เฮาเป็นพ่อเป็นแม่ก็สู้เอาไป ลูกเจ้าของ
พ่อแม่ก็ใหญ่แล้วคิดเอา
คันเฮาบ่เบิ่งเขาก็สิเว้าเฮาเด้
ไผสิเป็น แม่
ขนาดหมา
เออ
มันยังเบิ่งลูกมันนี่
เออ
ปากคน นี่ล่ะคำนี่แหละมันก็ต้องเบิ่ง แต่ก็ไม่เป็นไร ถามว่าทำไมมาบ่นให้คนอื่นได้ยินข้อยก็อยากเว้าเนาะ
เออ
เจ้าบ่มักเบิ่งเจ้าก็ปัดหนีว่ะ ก็เขาอยากเว้า ขนาดเขาเว้าจังซี่หมู่เจ้าก็ยังเบิ่งข่อยจนจบคลิป <laughs> ขนาดผมพูดขนาดนี้พวกคุณก็ยังดูผมจนจบคลิปนะว่าผมจะบ่นและแต่ละวันนะ นี่แหละชีวิตที่แท้จริง
อืม เอาไว้ลึก
ใช่หายใจเข้าลึกๆใช่คิดหนักปวดสมองบ้านข้างๆให้กำลังใจ
ๆคิดหนักมันปวดสมอง ให้กำลังใจกัน
ต้องล้างถ้วยด้วยนะ
เกิดมาไม่หลายหลายชาติดอกชาติเดียวนี่แหละ
ถูกต้องนี่เกิดมามีชาติเดียว
ชาติเดียวนี่แหละ
อย่าไปหวังชาติหน้า
อย่าไปหวังชาติหน้า
พอได้ฮู้ว่าชาติหน้า <coughs> เป็นจั่งใดมาบอกให้ฟังแหน่ แต่คนที่ไปก่อนก็ไปมิดอิมซิม บ่ฮอดมา บ่เข้าฝันก็มีซ้ำ
มิดอิมซิม
เพราะฉะนั้นชาตินี้ก็ให้เว้ากันม่วน
ๆ ม่วนๆ ซ้ำเห็นหน้ากัน
ใช่ ลูกก็เห็นพ่อเห็นแม่ โอ้ก็อย่าซ้ำเติมพ่อแม่หลาย
เออ
บ่มีเงินให้พ่อแม่ก็อยู่ซื่อๆ เพราะมันกินเหล้าแล้วก็มาว่าแต่พ่อแม่ก็เฒ่าแล้ว 80 90 แล้ว สิเอาหยังอีก
เอาหยัง
มือเขาก็ให้ไปหากิน
แม่น
ปากเขาก็ให้ไปเว้าพื้นคน ก็ยังสิมา โอ้ย
แม่งสิบ่เว้าพื้นคน
เออ ถ้ามันซวยอีหลีก็มุดขี้ตมเลย ให้มันขาดใจใต้ขี้ตมคือเอียนนั่น มือเขาก็ให้มาแล้วไปทำมาหากิน
เออ ทำมาหากิน สู้ชีวิตเอา
เออ ได้เงินมากินแต่เหล้า
เออ
กับข้าวบ่กล้าซื้อ สากกะเบือที่ นี่สากนะ สากนี่
กินไปหยังเหล้ามีผล
ใช่ กินได้อยู่ก็บ่ได้ว่าดอก กินพอกินข้าวแซ่บเออ
เออ
เพราะมันกินเหล้าก็เถียงกันพี่น้อง อับอายชาวบ้านชาวเมืองเขา
เออ
ไอ้สิ่งที่สร้างสรรค์บ่พากันเฮ็ด
บ้านเมืองเขาก็บ่อยากให้เจ้าของได้ดีบ่ได้ ให้ผิดกันซุมื้อแฮงเขาสิเบิ่ง
ใช่ ให้แม่ 10 บาท ทวงว่าซั่น ให้ 10 บาท เว้าแล้วเว้าอีก จะเอาเงินเขาไปได้ 10 บาท เว้าแล้วเว้าอีก บ่เลิก บ่เลิกจักเทื่อ แม่นบ่พี่น้อง ใช่ไหม
เพราะว่าต้องไปอดทนเอา
ใช่ คุณเบิ่งครกสากข่อยก็ล้างท่า ลูกข่อยตื่นมาก็สิได้กินเลย ครกกับครกหินอย่างดีพุ้นได้นี่ เห็นบ่ กับข้าว ถ้าเราทำกินเองได้ มันจะช่วยประหยัดนะครับ ถามว่าอยากซื้อกินไหม อยากซื้ออยู่ แต่มันบ่มีเงิน มันมีเงินมันมีแล้ว แต่ว่าเงินมันน้อย เราต้องเก็บออมไว้ เผื่อวันหนึ่งเราเดินไม่ได้ เจ็บไข้ จะไปหาหมอ จริงอยู่หมอเอา 30 บาท แต่ว่าค่าน้ำมันรถไป สิ่งสำคัญก็คือเงิน ไปเติมน้ำมันก็ต้องจ่ายเงิน จะสิไปยกมือไหว้ ข่อยขอน้ำมันแหน่ 5 ลิตร เขาบ่ให้ดอก อันไหนที่พอทำได้เราก็ทำ โดยเฉพาะกับข้าวนี่สำคัญที่สุด เฮ็ดพาพ่อแม่กิน พาลูกกิน สอนเขาประหยัด บ่แม่นสิเข้าแต่เลข 7 สิเข้าแต่เลข 7 ซื้อแต่เลข 7 เข้าใจอยู่ อันนั้นมันจำเป็นเดินทางไปซื้อได้ อันนี้บ่ได้บอกไผดอก บอกเจ้าของนี่ละ ถ้าชอบวิดีโอของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับวัยรุ่นยุคใหม่ใส่ใจในเรื่องของการทำกับข้าวเนาะ สำหรับชีวิตชนบทต้องสู้นะครับ โอเค คุณอยู่ในเมือง บางคนไม่รู้จักต้นข้าวด้วยซ้ำ เคยเห็นแต่ในโซเชียล แต่ต้นข้าวจริงๆ นะ คุณหนูนะบ่ฮู้ดอก เม็ดข้าวแต่ละเม็ดที่ท่านรับประทานนะ กว่าจะได้มาใช้เวลา 3 ถึง 4 เดือน เว้าแล้วกะน้อยเนื้อต่ำใจตัวเอง แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยได้เกิดมาเป็นคน มีพ่อแม่ ที่เราจะต้องตอบแทน 5 บาท 10 บาท พ่อแม่ไม่ได้ต้องการ สิ่งที่พ่อแม่ต้องการก็คือคำพูดหวานๆ คำเว้าม่วนๆ จากลูก แค่นั้นล่ะ จะนับ